Bomb Mary Chanel.
สวัสดีครับ ก็พบกับช่องบอมแรงอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา test กล้องเนาะคาเมล่าของ iPhone หก Plus กับ เจ็ด Plus นะครับ ว่าจะแตกต่างกันแค่ไหนเนาะ หก Plus เนี่ยก็จะเปิดตัวในปี สองพันสิบสี่ เนาะ เจ็ด Plus ก็ปี สองพันสิบหก รูปแรกนะครับก็จะเป็นภาพตอนที่ฝนตกนะครับ ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายก็จะมีความมืดๆหน่อยนิดหน่อยนะครับ ส่วนของอาหารก็ขวามือเนี่ย เจ็ด Plus จะมีความอมเหลืองกว่านิดหน่อย ซ้ายมือเนี่ยก็จะแสงเข้าตรงข้าวเยอะ ดอกไม้จะเห็นว่า เจ็ด Plus เนี่ยจะมีความแบบคอนทราสต์สีได้โอเคมากกว่า หก Plus เนี่ยจะดูสว่างกว่าเล็กน้อยนะครับ ความคมชัดเนี่ยก็จะพอๆกันเลยเนาะกล้อง ต่อไปก็เป็นโทนสีเนาะ อันนี้ก็จะแยกแยกยากนิดนึง จะแทบไม่ต่างกันเลยเนาะ ก็จะมีสีดำเล็กๆน้อยๆที่จะมองเห็น แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปแก้วน้ำ สีเขียวเนี่ยซ้ายมือ หก พัทเนี่ยจะมีสีเขียวที่เข้มกว่า ในส่วนของ เจ็ด พัทนั้นก็จะอ่อนกว่า และสีน้ำตาลนะครับ ในส่วนของถ่ายภาพแสงน้อย ขวามือเนี่ยจะให้ความสว่างกว่านิดนึง ซ้ายมือเนี่ยก็จะมืดๆหน่อย ก็จะเห็นตรงหลอดไฟนะครับ สังเกตได้ หลอดไฟแล้วก็ตึก ต่อไปเป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็จะแตกต่างกันชัดเจนเนาะ หก พัทเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซล เจ็ด พัทเนี่ยก็จะ เจ็ด ล้าน ก็จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้ปรับแสงนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้เนาะ
แสงเข้าของ ไอแปด มากกว่า ไอเจ็ด มากกว่า
ใช่ นี่ก็จะเป็นกล้องหน้าครับ ของทั้งสองรุ่นเนาะ แล้วก็จะลองเดิน
ดูกันสั่น
<laughs> ในส่วนของวิดีโอกล้องหลังนะครับ ถ่ายด้วย หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ frame rate เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ แทบจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็จะแตกต่างกันที่ความละเอียดเนาะ แล้วก็แสงนิดๆหน่อยๆ เท่านั้นเองนะครับ กันสั่นนี่ก็ถือว่า หก Plus นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไม่น้อยหน้ากันเลย แล้วก็จะทดสอบวิ่งนะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ไม่ได้เปิดเสียงนะครับ ขวามือก็จะมีความคมชัดมากกว่านิดหน่อย แต่ซ้ายมือเนี่ยจะออกสีแดงๆนิดนึงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวกล้องทั้งสองตัวนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นแนวทางให้ใครหลายๆคนเนาะที่กำลังมองหาอยากจะซื้อ หก Plus หรือว่า เจ็ด Plus นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในอีกคลิปหน้าเนาะ จะเป็นอะไร รีวิวอะไร หรือ วอล์กอะไรที่ไหนอย่างไร อย่าลืมติดตามนะ